สวัสดีครับอยู่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Buckshot Roulette หลบให้ดูนิดนึงนะครับผม นะก็ เกมนี้นะครับ ไปเจอใน Itchio มา แล้วก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับผม ก็เลยลองหยิบยกมาเล่นดูนะว่าตัวเกมจะเป็นยังไง คือผมเห็นเกมนี้แล้วผมรู้สึก ให้กลิ่นอายละกัน คือให้ความรู้สึกเดียวกับตัว Inscryption นะเป็นเกมการ์ดเนาะที่เราจะต้องเล่นแล้วก็สังเวยตัวสัตว์ต่างๆ ซึ่งเป็นเกมที่มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจแล้วก็เกมที่สนุกมากๆนะสำหรับ Inscryption แต่พอมาเห็นเกมนี้นะครับที่อยู่ใน Itchio เนี่ยก็นึกถึงเกมนั้นขึ้นมาทันทีเลยนะอาจจะเป็นด้วยที่สไตล์ภาพหรือว่าอาจจะเป็นที่เป็นเพราะว่ามันเล่นแบบ Tabletop เล่นนั่งอยู่บนโต๊ะเหมือนกันก็ได้นะครับผมอ่ะว่ากันไป เกริ่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมนี้กันคร่าวๆดีกว่านะครับว่าตัวเกมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคือเราเหมือนกับว่าไป ตะลุยนะครับเพื่อหารางวัลเนาะด้วยการเพื่อนๆรู้จัก Russian Roulette ไหมที่เขาจะเอาปืนลูกโม่มาเนาะแล้วก็ในปืนลูกโม่เนี่ยมันจะมีอยู่7นัดถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆกระสุนเนี่ยในทุกๆลูกโม่เนาะเขาก็จะใส่กระสุนไว้1นัดแล้วก็ผลัดกันยิงไปเรื่อยๆว่าใครจะโดนลูกกระสุนจริงแล้วก็ตายนั่นเองนะแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยก็แค่เปลี่ยนจากตัว กระสุนลูกโม่มาเป็นกระสุน shotgun ที่ <laughs> ดูโหดร้ายกว่าเดิมนั่นเองนะในนี้ก็เริ่มมาในห้องน้ำตืดๆอยู่เหมือนกันนะ โยก่อนโยก่อนโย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  <laughs> โอเคดูเหมือนเราก็จะเมาๆนิดนึงด้วยนะแบบเอียงๆมียามีเขียนตรงนี้ว่า afraid กลัวเหรอกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีเครื่องหมาย question mark อยู่ตรงนี้ด้วยเดินไงนี่ เราเนี่ยก็จะมาเล่น Bucket Roulette กันนะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆอู้ ว่ากันไป อ๋อเราต้องคลิกเพื่อเดินนะครับผม เดินเข้าไปตรงนี้ แล้วกันเนาะ มาหวัดดีพี่ชาย ให้เราเนี่ยเซ็นสัญญาก่อนนะครับผมอะไรอะ สัญญานะครับผมสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบลงนามเพื่อแบบว่ามาเล่นเกมนี้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ได้กี่ตัวเนี่ย Liqui อ่ะเอา อันนี้ละกัน ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยพออยู่ตัดตัว I ออกไปตัวหนึ่ง เรียบร้อย มา มี3ราวเหรอ โอเค มีเลือด2หัวใจ มีกระสุนจริงอยู่1ลูก แล้วก็กระสุนปลอม2ลูกนะครับผม โอเค พอเข้าใจได้ เขาเนี่ยจะใส่กระสุนลงไปนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ยอันไหนจริง อันไหนปลอม ให้เราหยิบขึ้นมาเพื่อจะยิงตัวเองหรือว่ายิง dealer นะครับผม 2 ต่อ 1 มีโอกาสออกกระสุนปลอมเยอะกว่า เพราะฉะนั้นผมจะยิงตัวเองก่อนแล้วกัน เกมมันดูกดดันอยู่เหมือนกันนะ โอเค รอดอยู่ ตาต่อไป ถ้าเรายิงเราได้กระสุนปลอม เราจะได้ยิงอีก1รอบเหรอ โอเค รอบนี้เป็น 50-50 แล้ว ถ้าฉะนั้น 50-50 ผมยิง โอ้ เครียดเหมือนกันนะเนี่ย ยิง dealer ไปเลยแล้วกัน โอกาสครึ่งหนึ่ง ดีแล้วเกือบยิงตัวเองไปแล้วไงไหมล่ะ <laughs> โอเค ยิงตัวเองไปหมดละกระสุน โอเค โอเค รอบต่อไปมีกระสุนจริง3ลูก กระสุนปลอม2ลูก โอ้ my god โอเค ใส่กระสุนลงไป เกมมันกดดันอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้วอะ ยิงไปเลยไหม โอกาสมันออกน่าจะสักประมาณ 60% เนาะที่จะออก เอ้ย โอกาสออก 60% เนาะที่จะออกกระสุนจริง ปุ๊บ ไป อือหือ เวรละ โอ้ my god โดนแน่นอน โอเค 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 กระสุนจริงออกไปแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ก็โอกาสเกือบ 50 เหมือนเดิมเนาะ เหลือ2ลูกที่เป็นกระสุนจริง แล้วก็อีก1ลูกที่เป็นกระสุนปลอม เพราะฉะนั้น เอาไป อัพ โอ้โห ทำจริง โอ้ my god โอ้ my เอ้า เอ้า โอเค <laughs> นึกว่ามันจะยิงเราซะอีก เพราะว่ากระสุนปลอมมันหมดแล้ว เอา อ๋อ โอเค รอบที่2รอบนี้เนี่ยจะทำให้มันดูน่าสนใจขึ้น อะไรอ่ะ มีไอเทม2ชิ้น ซึ่ง อ๋อ ไอเทมจะได้มาระหว่างโหลดด้วย เป็นกุญแจมือกับกุญแจมือ โอเค ขอบคุณนะ ฝั่งนู้นได้อะไรอ่ะ มาเป็นเหมือนแว่นขยายกับอะไรสักอย่าง กระสุนจริง1ลูก กระสุนปลอม1ลูก โอ้ ถ้าอย่างนั้นเรากุญแจมือเราก็ได้ยิงฟรีเลยดิ เออ เราจะ ยิงแม่ง เรียบร้อย อีกลูกหนึ่งเราก็ปลอดภัยแล้วปะ มันทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ กดยิงตัวเองไปเลยแล้วกันหนึ่งที โอเค ปลอดภัย เอาละทีนี้เราก็จะได้ไอเทมมาอีก2ชิ้นนะ มับกุญแจมืออีกแล้ว กับ อะไรอ่ะ เหมือนเป็น เอ้า เหมือนเป็นขนาดเป็นเขียนคำว่าพระเจ้า เหมือนพระเจ้าก็ยังมาเล่นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ มีกระสุนจริง2ลูก กระสุนปลอม2ลูก โอเค เรากุญแจมือเยอะมากเลยอะเราล็อกมันไว้เหมือนเดิมแล้วกัน เรายิงไม่เลี้ยง ยิงไม่เลี้ยง ยิงไม่เลี้ยง โอเค ยิง โอ้ ไม่ได้ เกมมันกดดันอยู่เหมือนกันนะ เอ้า ตาเราปะหรือมันหยิบ มันเอาอะไรอ่ะ มันดูดบุหรี่ บุหรี่ทำอะไรได้ อ๋อ ดูดบุหรี่คือการฮิวเหรอ โอเค อันนี้คือส่อง น่าสนใจมากๆ มันจะยิง กูว่าแล้ว แม่มเอ้ย ตอนนี้เหลือครึ่งครึ่งแล้วปะ ครึ่งหนึ่งเป็นกระสุนจริง อีกครึ่งหนึ่งเป็นกระสุนปลอม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะได้แต่กุญแจมือจริงเหรอ ได้เลย เรายิงไม่ยั้งอ่ะ เราได้ตาหนึ่งปะ อ๋อ กระสุนหมดแล้ว โอ้ ผมจำผิดเหรอ ได้แว่นขยาย โอเค แล้วก็ อะไรอ่ะ มีดเหรอ มีกระสุนจริง3ลูก แล้วก็กระสุนปลอม2นะครับผม โอเค มันเริ่มก่อนปะ หรือเราเริ่มก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ shotgun ทำ damage 2อ๋อ โอเค แล้วก็เช็ค อันนี้ น่าสนใจนะ ลองเช็คดูไหม กระสุนจริงว่ะ เออ shotgun ทำ damage 2เหรอ เอาไปเลย เอาไปเลย เหลือ2ต่อ2ละ จริง2ปลอม2โอเค มันกลับมา ดื่มน้ำแล้วได้อะไร อ๋อ เอากระสุนออก อ้าวกระสุนจริงหมดแล้วดิอย่างเงี้ย ถูกปะ กระสุนจริง3ลูกหมดละ นะสบายๆอย่างงี้ โอ้มันถึกเหมือนกันนะ ไม่มีกระสุนจริงแล้วพี่ชายพี่ชายส่องอะไรหมดแล้ว น่าสนใจมากๆยิงมา หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> กระสุนจริงหมดแล้วพี่ชาย เรียบร้อย นะมันสู้ชีวิตว่ะ มันสู้อ่ะมันสู้เราอ่ะ กุญแจมืออีกแล้วแล้วก็ มีดนะครับผม โอเค รอบนี้ ครึ่งต่อครึ่งจริง3จริง3ปลอม3ผมไม่เสี่ยงดีกว่า เอาละ ผมจะ ยิงมัน อย่างเดียว เรียบร้อย เท่ากับว่าโอกาสออกปลอมเยอะกว่าละตอนนี้ถูกไหม ยิงตัวเองแล้วกัน <gasps> โอกาสเท่ากันตอนนี้ ผมยิงมันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอ้ บ้าเอ้ย เวรละ อ๋อ ผมโดนยิงเบิ้ลเลยป่ะนี่แบบเนี้ย อ่ะ ลาก่อน <laughs> โอเคโอเค มันโอกาสจริง2ปลอม1แล้วเขาก็ยังยิงไงแต่ก็ดีแล้ว เราก็ชนะไปในราวนี้นั่นเอง รอบสุดท้ายฮะ รอบสุดท้ายแล้ว นี่คือ การแสดงรอบสุดท้าย โอเค มีตอนนี้มีแค่แกแล้วก็ฉัน เหมือนพวกเรากำลังเต้นอยู่ในระหว่างความเป็นแล้วก็ความตาย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเนี้ย มันตัดสายทิ้งเหรอ อ๋อ รอบนี้เหมือนโอ้ โอ้ โอเค โอเคโอเค รอบนี้ถ้าใครตายก็คือตัดสายทิ้งเลยงี้ปะ จริง2ปลอม2เอ้ยจริง2เอ้ยอะไรวะจริง1ปลอม ปลอม1เอ้ย จูนสมอง จริง1ปลอม2เออ ล็อกก่อนเลย เรียบร้อย ผมยิงมันอย่างเดียวอะ เพราะว่า item สี่ต่อราวถูกปะ ผมเอายาออกดีกว่าเอ้ยเอากระสุนออกดีกว่า โอเค กระสุนจริงแล้วรอบนี้ เอาไปเลย ลาก่อนไอพี่ชาย มา โอเค รอบต่อไป item 4ชิ้น ได้ดูกระสุนได้กุญแจมือได้มีดได้ดูกระสุนอีกรอบหนึ่ง โอ้กระสุนปลอมอ๋ออย่างละ4เท่ากัน ผมส่องก่อนเลยแล้วกัน ไหนดูสิ กระสุนปลอม ยิงตัวเอง โอเค เท่ากับว่าตอนนี้โอกาสจริงมากกว่าละ จริง4ปลอม3นะครับผม ผมจะ ยิงมัน จริง2เอ้ยจริง4ปลอม2แล้วตอนนี้ ยิงรอบ โอเคโอเค จริง4ปลอม2ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้จริง3ปลอม2เนาะ ตามันปะมันดูดบุหรี่ โอเค เพิ่มขึ้นมาอีก1หัวใจ โอ้ มันดูดบุหรี่อย่างเยอะ จริงสิจริงจริง3ปลอม2ใช่ไหมตอนเนี้ย มันน่าสนใจกันโอ้มันเอากระสุนออกว่ะ โอ้โห จริง2จริง3ปลอม1อ่ะ <laughs> โอเค อันปลอมมาเหลืออันนึงแล้ว ยังตามมันอยู่นะ โอเค ตอนนี้โอกาสออก60-30โดยประมาณนะ ยะ เมื่อมันหันกล้อง มาแล้วแบบว่า มันกดดันทุกที่เลยเหมือนกันนะ โอเค เรา ดูแล้วกัน ว่าคืออะไร กระสุนจริงวะ ได้ดิ กระสุนจริงก็เอาไปเลย กระสุนจริงรับไปซะ2 damage โอเคสวยงาม กลับมาละ แล้วก็ได้ item มาอีก4ชิ้นถูกไหมอ๋อไม่ยังขาดอยู่อันนึงนี่ เออหนึ่งลูกหมดลูกสุดท้าย ต้องจำดีๆด้วยนะว่าอะไรอยู่เท่าไหร่บ้าง โอเค มีด มีด กุญแจมือ ได้ รอบนี้จริง3ปลอม2โอ้มัน อ๋อนึกว่ามันเอาก่อน เราใส่ก่อนเลย ยิงก่อนเลยได้ไหม โอเคเหลืออย่างละ2 2ละ พร้อมหรือยัง พร้อมอะไร อู้ อะไรเนี่ยขี้โกงปะนี่ ขี้โกงปะนี่ เอากระสุนออกก่อนละกัน หนึ่งลูกเราจะได้รู้ว่าเป็นครึ่งต่อครึ่งหรืออะไรอู้เอากระสุนจริงออกว่ะ ผม เสี่ยงดวงเลยละกัน มา เสี่ยงหน่อย ปุ๊บชิต บ้าเลยที่เหลือกระสุนปลอมแล้วดิ โอเค กระสุนปลอมแล้วเหลืออีกหนึ่งลูกอ่ะใช่ไหม โอเคโอเค ได้อยู่นะแบบนี้ มันเอากระสุนออก อ๋อมันน่าจะเคลียร์ช่องมั้ง โอเคหมดละ ไอเทม4ชิ้น กล่องซิก้ามีด มีด แว่นส่อง กระสุนจริง4ปลอม2มา ส่องก่อนเลย จริงว่ะ ได้ดิ เอาไปดีของจริงก็ต้องโดนกันสักหน่อยละปะ ขอดูดบุหรี่ก่อน สดชื่น ขออีกสักหนึ่งที สดชื่น เอาไปเลยพี่ชาย ผมให้ เรียบร้อย มันน่าจะหมดแล้วป่ะ2 damage พอดี โอ้ กล่อง เปิดไงอ๋อโอเคโอเค เงินว่ะ นี่มันอำนาจของเงินอันหอมหวาน ในที่สุดเราก็ ชนะมาได้นั่นเอง นะ เอาว่ะเราก็เอาเงินกลับบ้านไปพร้อมกับกระบอก shotgun ของเราที่เป็น shotgun คู่ใจ ยินดีด้วย Liquiix อู้ ตกใจ เรายิงไปทั้งหมด 17 ครั้งนะ แล้วก็มีการ eject ออกไป 35 ครั้งเนาะ ถีบประตู 2 ครั้ง ดูดบุหรี่ 2 ครั้ง แล้วก็กินเบียร์ไปทั้งหมด 660 ไม่แน่ใจ เราได้เงินมาทั้งหมด 68,570 นะครับผม แล้วยังไงต่อ Press any key to exit อ้าว มันจะบอกเกมแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสั้นๆ เกมอินดี้ที่สนุกดีนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Itchio นะครับผมราคาอยู่ที่ 1.20 ดอลลาร์ น่าจะสักประมาณ 40-50 บาท 60 บาท อะไรประมาณนี้แถวๆนี้แหละ ไม่น่าจะเกินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เกมก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนถึงตอนนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบเกมแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ ก็จะหาเกมแนวนี้มาเล่นกันอีกนะครับ ยังไงก็ตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย